ชื่อกันจิรณัฐ ฉัตรมีบุญนะครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หนึ่ง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อปี ห้าเก้า สอบภาษาอังกฤษ เก้า วิชาสามัญเนี่ยได้ top ประเทศ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า คะแนนครับ การสอบ เก้า วิชาสามัญเนี่ยก็จะใช้ในการยื่นสำหรับจะสอบยื่นรับตรงของมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งระบบ Clearing House หรือยื่นกับมหาวิทยาลัยโดยตรงครับ โดยคนที่จะสอบหมอเนี่ยก็คือต้องสอบผ่านยื่นผ่าน Clearing House อยู่แล้วก็คือต้องใช้คะแนน เก้า วิชาสามัญ โดยวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้ทั้งหมดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในวิชาภาษาอังกฤษ เก้า วิชาสามัญนะครับ ก็จะมีทั้งหมด แปดสิบ ข้อ ทั้งหมดเนี่ยร้อยคะแนนก็คือข้อละ หนึ่งจุดสองห้า คะแนน จะแบ่งเป็น part ทั้งหมดประมาณ สาม part ก็คือมี reading cloze test แล้วก็ conversation จะเหลือเวลาข้อละประมาณแค่ หนึ่ง นาทีกับ ห้า วิ ซึ่ง part ที่ง่ายที่สุดเนี่ยพี่คิดว่าเป็นเรื่องของ conversation เพราะว่าจะเป็นบทสนทนาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อันที่ยากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น cloze test เพราะว่าเป็นเรื่องหลัก grammar ต่างๆ part ที่แนะนำว่าควรจะไปทำก่อนหรือหลังเนี่ยก็คือควรจะทำ conversation ก่อน แล้วก็ทำ grammar ตามมา โดย สอง part นี้เนี่ยใช้เวลาให้เร็วที่สุด แล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปให้ part reading ซึ่งจะเป็น passage ยาวๆ โดย part reading เนี่ยจะมีประมาณ สี่สิบ กว่าข้อ ในส่วนของ vocab เนี่ยครับ ถ้าเราท่องศัพท์มาดีเนี่ย หรือเราเข้าใจใน vocab เนี่ยอย่างแม่นยำก็จะสามารถช่วยให้ทำข้อสอบในหลาย ๆ part ได้เลย ส่วนใน grammar เนี่ยจะช่วยให้เราอ่าน reading หรือว่าทำข้อสอบ cloze test ได้ดีขึ้น ก็จะเข้าใจเนื้อหาได้อย่างรวดเร็ว เทคนิคที่ชอบส่วนตัวเลยก็คือมี strategic structure ครับ ซึ่งก็เป็นการเหมือนแยกโครงสร้างไวยากรณ์ของประโยค ซึ่งก็จะทำให้เข้าใจประโยค เข้าใจความหมายของประโยค แล้วก็อ่านประโยคได้เร็วขึ้น หรือในส่วนของ vocab เนี่ยเทคนิคที่ชอบเลยคือ memolody ก็จะเวลามีคำศัพท์อะไรยากๆมาเนี่ยบางเพลงก็จะแวบขึ้นมาในหัว ก็จะทำให้จำความหมายได้สำหรับน้องๆที่อยากจะสอบหมอเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญมากวิชาหนึ่งเลย เพราะว่าไม่ว่าจะสอบผ่านรับตรงกสบทเนี่ยภาษาอังกฤษก็จะเป็นคะแนนถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือจะสอบผ่านโครงการหมออื่นๆ เช่นรับตรงของรามาหรือว่าจะเป็นแพทย์ทหารอากาศของจุฬา น้องๆควรจะเตรียมตัวอ่านหนังสือเนี่ยตั้งแต่ม ห้า เลย เพราะว่าวิชาที่เราต้องสอบเนี่ยก็จะเยอะกว่าคณะอื่น ชั้นม หก เนี่ยเราจะต้องมีการเดินทางวางแผนเดินทางไปสอบสนามต่างๆ ต้องสมัครสอบต้องจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยหลายสนามมาก น้องอาจจะเสียเวลาในส่วนนี้ไป น้องก็ควรจะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ โดยวิธีที่พี่แบ่งเวลาอ่านหนังสือเนี่ยก็คือในแต่ละวันเนี่ยพี่จะแบ่งอ่านเป็นหลายๆส่วนหลายๆวิชา ดีกว่าที่จะอ่านวิชาเดียวในหนึ่งวัน เพราะว่าสมมุติเราอ่านวันหนึ่งวิชาหนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะเบื่อหรือล้าก็จะอ่านไม่รู้เรื่อง แล้วก็สิ่งที่พี่ เห็นว่าสำคัญมากเลยเนี่ยคืออย่าอดนอน เพราะว่าถ้าเราอดนอนเนี่ยวันต่อมาเนี่ยเราก็จะอ่านไม่รู้เรื่อง วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่ไม่ได้หนักมาก สิ่งที่ต้องเน้นของวิชาภาษาอังกฤษเลยคือความสม่ำเสมอต้องท่องศัพท์ หรือว่าทำข้อสอบทำโจทย์อะไรเงี้ยเป็นประจำ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยของคณะสายวิทย์ไม่ว่าจะเป็นหมอทันตะหรือวิทยาอะไรเงี้ยก็ใช้ภาษาอังกฤษทุกๆคณะเลย ไม่ว่าจะเป็นสนามสอบแกดหรือเก้าวิชาสามัญก็ตาม สมมุติเราสอบวิทยาลัยไปได้แล้วเนี่ยการอ่านหนังสือในช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็อาจจะต้องอ่านจากเทคของต่างประเทศ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะช่วยได้มากเช่นกัน หรือหลังจากเราเรียนจบไปแล้วไปทำงานก็อาจจะต้องติดต่อกับชาวต่างชาติ ซึ่งถ้าเรามีทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะช่วยให้ ส่งเสริมในด้านการทำงานได้ตลอดชีวิตเลยทีเดียว เรียนหนังสือเนี่ยจริงๆก็แอบกดดันเล็กน้อยครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็เก่ง แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจริงๆก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้ก็มีความสุขดี ปีหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเรียนยังไม่หนักมากเนาะก็รู้สึกว่าเลือกถูกที่เลือกเข้ามาเรียนคณะนี้ ก็สำหรับน้องๆที่อยากจะสอบหมอนะครับให้มีสติไว้เวลาจะทำข้อสอบ เรื่องที่อยากเตือนไว้เนี่ยก็คืออย่าลนเวลาทำข้อสอบ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอ่านหนังสือมาดีแล้ว เวลาทำข้อสอบเนี่ยกลับลนก็เลยทำไม่ได้เนาะก็อยากให้มีสติไว้ แล้วก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองว่าถ้าเราอ่านหนังสือมาเตรียมตัวมาดีเนี่ยเราก็ทำข้อสอบได้แน่นอน ขอบคุณครูพี่แนนมากๆนะครับที่สอนวิชาภาษาอังกฤษนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆ รู้สึกว่าได้ใช้จริงในการทำข้อสอบ แล้วก็ได้ใช้มาจนถึงปัจจุบันในการเรียนหมอเลยครับขอบคุณมากครับ